เครื่องหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอ นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ดำนะครับ FC ทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ จะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้แคปนะครับผ่อนถูกๆผ่อนไม่ถึง 5,000 แนะนำคันนี้เด้อเป็น Nissan Navara NP 300 2.5 นะครับ เครื่อง 2.5 จดทะเบียนปี 2015 ได้พี่น้องเอ๋ยนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ 4,800 นะครับ 4,872 งวดนะครับ 4,872 งวด รถสวยนะครับรถสวยมากๆเลย สีเทาคันนี้สีไม่มีตำหนิ ไม่มีลักยิ้มไม่มีรอยขนแมวนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 225,000 บาท 225,000 บาทเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้แจ้งย้ายมาเป็นจังหวัดสกลนครรถ นะครับรถสวยๆจอดอยู่อำเภอพังโคนเด้อพี่น้องเอ๋ย นะครับเบอร์โทร 0800137208 โทรเข้ามาสอบถามกันได้ 225,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,872 งวดใช้เงินดาวเพียง 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาท นี่ด้านในเนาะส่วน ด้านหน้านะครับรายละเอียดเนาะความสวยมีอะไรมั่งนะครับรถอย่างนี้นะครับไฟตาเดิมๆทั้งสองด้านนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ กระจังหน้าโลโก้นิสสันเห็นเด่นชัดนะครับสวยงาม ฝากระโปรงเดิมบางๆหวานๆเจี๊ยบๆเลยนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ1ทพเท่าใบไม้7237กรุงเทพมหานครรถจอดอยู่จังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทร 0800137208 โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนเด้อ นะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับจากโชว์รูมกันเลยนะครับยางดี4เส้นใส่ยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับดอกยางใช้กันยาวๆนะครับ แม็กเดิมแต่เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ยาง Bridgestone ด้วยนะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าสะอาดสะอ้านดีนะครับโช้คดีแหนบดี รถเดิมๆบางๆ ฟิล์มติดมาให้ใหม่กระจกหน้าดีสวยๆป้ายภาษี ต่อมาให้เรียบร้อยปี68ใช้กันถึงปีหน้านะครับ โอ้ยงามแท้นะครับงามแท้ปลาล่ำปลาเหลือพี่น้องเอ๋ย 2.5 DD TI นะครับ VGS Turbo คันนี้โคตรสวยเลย นะครับแคปเปิดได้ด้วยนะครับนี่225,000 บาทแคปเปิดได้ นะครับผ่อน 4,800 นะครับ ประตูไม่ช้ำไม่เยอะไม่ย้อยนะครับ แคปเปิดได้นี่กว้างขวางขึ้นง่ายลงง่ายสบาย นะครับ พวกนี้ไม่เคยขยับเลยนะครับนี่น็อตพวกนี้นะครับเบาะแคปหนาๆนะครับ หลังคาสะอาดสะอ้านดีนะครับเราซักฟอกมาให้ใหม่ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับไม่ใช่เบาะผ้าเด้อ นะครับ เราหุ้มเบาะเป็นเบาะหนังมา พวกนี้นะครับนี่สวย นะครับ นี่เกพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับรถคันนี้จดทะเบียนวันที่7กันยา2558นะครับ เครื่อง 2.5 180 163 แรงม้านะครับอยู่ที่ลำดับที่3นะครับคันนี้นะครับ รถสวยนะครับ เม็ดโอเม็ดอาร์คเป็นยังไงอยู่ครบไหมทุกเม็ดโอ้ อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเลย หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักนะครับคันนี้ นะครับการันตีได้นะครับนี่ ขึ้นง่ายลงง่ายสบายผ่อนถูกๆ 225,000 บาทนะครับ นี่รถเดิมๆบางๆ Nissan Navara คันนี้นะครับนี่โคตรสวย นี่ฟังเสียงได้นี่ บางๆหวานเจี๊ยบเลย ชัดซีสวยนะครับนี่ชัดซีเดิมนะครับไม่เว้าไม่แหว่งไม่มีรอยเชื่อมรอยปะรอยปุนะครับ liner มีให้นะครับนี่กระบะ liner มีให้ นะครับไฟท้ายดีนะครับทั้งสองด้านสวยๆ NP 300 Navara คันนี้นะครับนี่กันชนท้ายมีให้ด้วยนะครับนี่ แจ๋วเลยท้ายตูดเป็ด ทึบเปิดง่าย นะครับ พวกนี้สวยนะครับนี่ร่องกระบะสวยไม่ผุ คันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักเด้อนะครับร่องกระบะยังสวยอยู่นะครับนี่ นะครับ สวยนะครับคันนี้ ดาว 19,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 4,872 งวด นะครับ ยางอะไหล่มีให้1เส้นนะครับโช้คดีแหนบดี นะครับชัดซีสวย พื้นกระบะไม่ผุ นะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายน้ำมันเครื่องใส่ให้หมดเรียบร้อย นะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยคนแมว โอ้ยงามแท้ นะครับ งามอีหลีพี่น้องเอ๋ย นะครับ นี่ นะครับ สวยนะครับคันนี้สีเทาคันนี้นะครับ ประตูก็ไม่ช้ำนะครับนี่ สวยงาม นะครับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ นะครับเพจพวกนี้อยู่ครบนะครับนี่ของเดิมนะครับนี่ นะครับ ของเดิม เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์นะครับ ชึบ นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 172,000 กิโลนะครับ 172,000 กิโลนะครับพวงมาลัย3ก้าน ไม่แตกไม่ลอกเด้อนะครับสวย เกียร์6 speed นะครับเกียร์6 speed นะครับ เบรกมือใช้ได้เครื่องเสียงโอเคใช้ได้ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายทีเดียวติดเลย ชึ่มเลยนะครับ ม่านวัดใช้ได้หมดนะครับ แอร์นะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เย็นนะครับหนาว นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดเด้อนะครับ ราคา 225,000 บาท 225,000 บาท ดาว 19,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 4,872 งวดนะครับ สวยมากๆเลย นะครับ กระจกไฟฟ้านี่ใช้ได้หมดนะครับนี่ แจมเงาวับนะครับ สองด้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงครับห้องเครื่องของ Nissan Navara NP 300 คันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ QC Mark สียังอยู่ครบทุกเม็ดนะครับแบตเตอรี่เราใส่ให้ใหม่นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่แผ่นกันความร้อนยังอยู่ของเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ รูวงรีวงเนี่ยพวกนี้อยู่นะนี่ นะครับ เสียงเครื่องยนต์นี่เดินเบาดีพี่น้องเอ๋ยนะครับเสียง ดีมากๆเลยนะครับคันนี้ ดู น้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอ นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ดำนะครับ เราทดสอบวิ่งแล้วนะครับ ก่อนที่จะเอารถเข้ามานะครับเราเช็คทุกจุดพร้อมใช้งานนะครับ 225,000 บาทนะครับผ่อนเดือนละ 4,800 นะครับ72 งวดใช้เงินดาวเพียง 19,000 บาท ใครสนใจนะครับ 0800137208 โทรเข้ามาสอบถามกันเด้อนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Nissan Navara NP 300 คันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 225,000 บาท 225,000 บาทใช้เงินดาวเพียง 19,000 บาท 19,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,800 รถจอดอยู่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเต็นท์สมพงษ์รถบ้านนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้สุดแบกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ